สำหรับวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์จากกรุงเทพประกันชีวิตนะครับที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับจะเป็นสัญญาหลักนะครับที่ท็อปฮิตมากๆสำหรับคนที่จะเลือกเป็นสัญญาหลักเพื่อซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพให้กับตัวเองหรือว่าคนที่เรารักได้ครับสำหรับตัวแรกนะครับคือห่วงรักพรีเมียร์นะครับ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ จะคุ้มครองเราไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีแต่ชำระเบี้ยสั้นๆเพียง ยี่สิบ ปีครับมาดูครับว่าอายุที่รับประกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่แรกเกิดเลยถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับคุ้มครองยาวๆถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับสามารถชำระเบี้ยนะครับตั้งแต่เป็นรายเดือนราย สาม เดือนราย หก เดือนหรือรายปีได้ครับและมาดูตัวอย่างกันนะครับสำหรับความคุ้มครองนะครับแน่นอนครับประกันตัวนี้ยังได้รับความคุ้มครองการเสียชีวิตนะครับกรณีที่เราเสียชีวิตภายในระยะเวลาสัญญานะครับก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเอาประกันภัยไปนะครับ และในกรณีที่เราอยู่ครบสัญญาแน่นอนครับเราก็จะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเช่นเดียวกันครับสำหรับแบบประกันห่วงรักพรีเมียร์ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ครับก็จะได้รับความคุ้มครองใน สอง กรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกก็คือ คุ้มครองการเสียชีวิตนะครับถ้าเราเสียชีวิตนะครับในระหว่างสัญญา จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เนี่ยผู้รับประโยชน์นะครับก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือเบี้ยประกันชีวิตสะสมตามจริงนะครับแล้วแต่ว่าจำนวนไหนจะมากกว่าก็ได้ไปนะครับ และอีกกรณีหนึ่งครับถ้าผู้เอาประกันภัยอยู่จนครบสัญญาก็จะได้รับเงินคืนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือเบี้ยประกันชีวิตสะสมจำนวนไหนมากกว่าก็จะได้จำนวนนั้นไปครับและสำหรับอายุรับประกันนะครับก็รับประกันตั้งแต่อายุแรกเกิดถึง เจ็ดสิบ ปีแน่นอนครับระยะเวลาเอาประกันภัยถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีชำระเบี้ยเพียง ยี่สิบ ปีครับการชำระเบี้ยสามารถแบ่งชำระเบี้ยเป็นรายเดือนราย สาม เดือนราย หก เดือนหรือรายปีได้ครับและจำนวนเงินเอาประกันภัยขั้นต่ำเพียง สองแสน บาทเท่านั้นครับนอกจากนี้นะครับถ้าเราซื้อประกันห่วงรักพรีเมียร์เรายังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ
แบบประกันตลอดชีพห่วงรักพรีเมียร์ สามารถรับประกันทุกขั้นอาชีพของลูกค้าได้หรือไม่คะ
สำหรับห่วงรักพรีเมียร์นะครับก็จะรับขั้นอาชีพที่ หนึ่ง สอง และ สาม ครับต้องบอกครับว่าในชีวิตนี้เราไม่อาจคาดเดาอนาคตได้ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ คือเตรียมความพร้อมเพื่อให้อนาคตของคนที่เรารักมั่นคงประกันตลอดชีพไม่เพียงแต่ มีความคุ้มครองชีวิต แต่ยังเป็นมรดกที่มั่นคง ให้กับคนข้างหลังที่เรารักอีกด้วย สุดท้ายนี้ฝากแบบประกันตลอดชีพของกรุงเทพประกันชีวิตไว้ด้วยครับ